มาค่ะ ข้อนี้นะครับนักเรียน นี่ โจทย์บอกว่าจากรูปครับสามเหลี่ยม จงหาค่าของมุมหนึ่งบวกมุมสองบวกมุมสามบวกมุมสี่บวกมุมห้าบวกมุมอะไรฮะหกเนี่ยนะเดี๋ยวครูจะเสนอวิธีคิดสองวิธี เอาวิธีคิดของครูก่อน วิธีคิดของครูเนี่ยนะครูจะมองเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ทั้งหมด มองเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ครูให้ชื่อตรงนี้นะครับเรียนนะครูให้ชื่อมุมนี้ให้เป็นมุมมุม x ครับ และชื่อมุมนี้ให้เป็นมุม y แล้วมุมนี้ให้เป็นมุม z ค่ะนี่นะฮะ x ค่ะ มุม x บวก y บวก z ค่ะ x บวก y บวก z มองเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ทั้งหมด ออกมาจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เหตุผลเพราะว่าอะไร มุมสามเหลี่ยม มุมภายในสามเหลี่ยมมีสามมุม นี่มองสามเหลี่ยมใหญ่นะฮะสามมุม สามเหลี่ยมใหญ่ มุม x บวก y บวก z จะได้กับหนึ่งร้อยแปดสิบผลบวกมุมภายในรูป n เหลี่ยมครั้งเรียนนะมันมีสูตร ย้ำนะ สามเหลี่ยมมีสามมุมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสูตร สูตร สูตรค่ะ สูตร ผล บวก มุม ภายใน เห็นไหมอ่านออกไหมเนี่ย อ่านว่า ผลบวกมุมภายในรูป n เหลี่ยมค่ะ เลิศไหมตรงสือสวยไหมต้องอ่านสิผลบวกมุมภายในรูป n เหลี่ยม หาได้จากสูตรหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ วงเล็บ n ลบสองใช้สูตรนี้ฮะ n คือจำนวนเหลี่ยม แต่รูปนี้มันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ n คือเลขอะไรครับสาม n คือสาม สามลบสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณร้อยแปดสิบก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอาเรียนดูนะฮะ วิธีคิดที่หนึ่งถามว่านักเรียนจะตอบผู้ผิดนะคะนักเรียนฮะถามว่าที่เห็นนี้มีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปเธอว่ากี่รูปเอานักเรียนฮะใครมีแบบพิษทั้งหมดเธอว่ามีกี่รูปนักเรียนคะรูปที่หนึ่งคือรูปใหญ่ไงคะเธอ รูปใหญ่ค่ะโอเคไหมฮะรูปที่หนึ่งคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ รูปที่สองสามเหลี่ยมบน รูปที่สามสามเหลี่ยมล่างรูปที่สี่สามเหลี่ยมขวา และรูปที่ห้าคือโล่งๆโอเคไหมฮะมีทั้งหมดห้าห้ารูปค่ะสามเหลี่ยมมีห้ารูปค่ะเอาละเลยนะตัดภาพมานี่นี่เลยนะฮะดูเอามุม x ค่ะบวกมุม y ค่ะบวกมุม z ค่ะแล้วก็บวกมุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มุมอะไรฮะหกออกมาเลยนะฮะ x y z หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหมายถึงรูปมุมภายในสามเหลี่ยมอ่ะสามอันอ่ะ เพราะฉะนั้นออกมาได้เป็น ห้าร้อยเท่าไหร่ครับสี่สิบเฉพาะตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนี่หนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบวกกันได้ห้าร้อยสี่สิบแต่เรียนฮะ x บวก y บวก z เธอรู้แล้วว่ามันคือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ โจทย์ถามว่ามุมหนึ่งมุมสองมุมสามมุมสี่มุมห้ามุมหกบวกกันได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเลยเพราะฉะนั้นค่ะหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกขอรวบรัดนะครับ ผมขอรวบรัดนะคะตรงสื่อสวยมากทางเรียน ก็เกิดจากห้าร้อยสี่สิบค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเตะไปลบฮะ เพราะฉะนั้นสับเศษออกมาได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามร้อยหกสิบ องศา answer ค่ะโอเคไหมครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งต่อไปไปดูวิธีที่สองเป็นวิธีของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เก่งมากค่ะอยู่ในห้องนี้ค่ะ เขามองเป็นอย่างนี้ให้เรียนดูนี่ เขามองนี้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งค่ะเธอดูนะวิธีเขาก็สุดยอดเหมือนกันนะคะเรียน นี่เส้นตรงไว้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เส้นตรงค่ะ เส้นตรงค่ะเรียนนะเธอดูนี่เขามองเลิศมาก งั้นครูให้มองตรงนี้เป็นมุมกอไก่ค่ะ กอไก่นะครับ และเขาก็มองตรงนี้ค่ะเป็นมุมตรงค่ะ งั้นให้มุมนี้เป็นมุมขอไข่ค่ะ และเขาก็มองมองตรงนี้เป็นมุมอะไรฮะตรงงั้นควายตัวนี้เป็นตัวอะไรครับคอควายเขาสุดยอดมากค่ะเรียนนี่คอควายนะฮะ คอควายนะเนี่ยนะตรงนี้ถามว่าบวกกันเท่าไหร่มันก็ร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะบวก อีกแนวนี้บวกกันก็ได้เท่าไหร่ก็ร้อยแปดสิบที่เป็นมุมตรงเนี่ย บวก อันนี้บวกกันก็ได้เท่ากับร้อยแปดสิบนี่นะสับเสร็จก็เป็นเท่าไหร่ครับห้าร้อยสี่สิบเขาคิดเลิศมาก เสร็จแล้วเนี่ยนะเขาคิดต่อไปไงดูนี่ ต่อไปเขาก็เขียนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่นะเอามุมหนึ่งบวกมุมสามบวกกอไก่บวกมุมสี่บวกขอไข่บวกมุมหก นะฮะบวกมุมหก แล้วก็บวกข้างล่างฮะ คือมุมสอง บวกคอควายบวกมุมห้าออกมาก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะห้าร้อยสี่สิบ แต่เรียนให้เดี๋ยวดูนี่ กอไก่ขอไข่คอควายมันได้ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมุมหนึ่งบวกมุมสองบวกมุมสามบวกมุมสี่บวกมุมห้าบวกมุมหกผมขอรวบรัดนะฮะ มันก็เป็นห้าร้อยสี่สิบครับ กอไก่ขอไข่คอควายบวกกันร้อยแปดสิบเตะไปด้านขวาก็ลบด้วย ร้อยแปดสิบยังไงซะข้อนี้ก็ตอบเหมือนเดิมค่ะคือเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบองศา answer เหมือนกันคิดได้สองแบบฮะ วิธีที่สองคิดเป็นมุมตรงค่ะ เน้นมุมตรงค่ะ